ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาวออฟโรดนะครับ FC กบดำนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกบดำขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ ผู้ชมทุกคนนะครับ แล้วก็ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกบดำมาตลอดนะครับถึงจะไม่มากนะครับ แต่ก็รู้สึกมีความสุขนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า เราได้นำเสนอ รถ ในแนวออฟโรดนะครับที่เราชอบได้แบ่งปันนะครับประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆ ที่มีใจรักเหมือนกันนะครับ ใครที่ชอบก็ชมกบดำไปนะครับ พยายามจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆ นะครับ ก็วันนี้กบดำอยู่ที่ สำนัก RX 4x4 กำแพงแสน ซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้มานานมากแล้วนะครับ พอดีวันนี้ เอา รถผมมาให้น้องแบงค์ช่างแบงค์เขาปลีกให้นะปลีกตัวให้นะขออภัยคนที่รอคิวด้วย <laughs> ใส่ก็ลองให้นะครับ ก็ ถือโอกาสมาตามงานให้เพื่อนๆได้ชมด้วยว่ารถที่ผมเคยได้ถ่ายไปเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะครับ ว่าแต่ละคันแต่ละคันเนี่ย งานเดินไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็ <coughs> ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีจำได้ไอ้หนูแดงได้ไหมมีคนถามผมเยอะนะอยากจะดูไอ้หนูแดงอะ ว่าจะเป็น ไปทดสอบ ที่ สะพานลาวเนี่ยรถมันบอบช้ำเป็นอะไรบ้างนะครับ แต่เมื่อกี้ถามช่างแบงค์แล้วบอกไม่ได้เป็นไรนะ แต่ไว้เดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่มีรถเข้ามาเยอะมากนะครับ ต้องบอกเยอะมากไม่รู้ว่าช่างจะทำทันปะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับ เจ้าคันที่ เจ้ารถที่เข้ามามีอะไรบ้างนะครับ แล้วไปถึงไหนบ้างโอเคครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ อ๋อช่างแบงก์กูเปลี่ยนให้เสร็จแล้ว สวัสดีช่างแบงค์ สวัสดีน้องด้วยครับ นี่เป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับเพื่อนๆนี่เข้ามาชมดูว่างานไปถึงไหนพี่กำลังว่าจะทำคลิปอยู่พอดีเลยเจอเจ้าของพอดีจะได้ดูในคลิปได้เลยเนาะ <laughs> โอเคมาจอดนานยังครับคันนี้
2 เดือนได้
2 เดือน ช้าหน่อยนะช้าแต่ชัวร์
ใช่ครับ
<laughs> ช้าแต่ได้ดังใจแน่นอนไม่ต้องกลัว RX จัดให้นะครับ คอนเซปต์นี้คือเราตั้งใจ เป็นคาน VX เป็นการวางคานอยู่แล้วหรือว่ามีอะไรสิ่งดลใจให้เราต้องเปลี่ยน มีใครเป็นแบบอย่างแนวทาง
อ๋อก็ วีโก้ของพี่แขกว่ะ
มีไหม อ๋อพี่แขกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าตามคันนั้นอยู่
ใช่ครับ
อ๋อ
ดูอยู่
เห็นแล้วโดนเลย
เรื่อยๆโดนครับ
แล้วรู้ยังว่าคันนั้นเขาขายแล้วรู้ยัง
รู้ครับเสียดายถ้าเจอก่อนอาจจะคว้าคันนั้นเลย
<laughs> รู้นะ อาจจะไม่ต้องทำเนาะ <laughs> โอเคครับน้องเขาก็ เขาได้ไอดอลก็คือรถแขกนะครับเพื่อนๆคันที่กบดำเคยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมมาตอนนี้พี่แขกเขาขายอยู่นะถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้เพราะว่ากบดำก็ลงในคลิปอยู่นะครับ ก็คอนเซปต์ในการวางก็จะคล้ายๆคือไม่คล้ายเหมือนพี่แขกเลยนะครับก็คือคันนั้นเป็นไอดอล นะครับ แต่รถคันนี้เป็นวีโก้หน้าแชมป์นะครับเพื่อนๆต้องบอกว่า สีรถอะมาทำออฟโรดนี่มันดุมากคันนี้นะ ก็ตอนนี้จากที่เคย คลิปที่แล้วเป็นเดือนแล้วนะ เคยเข้ามาถ่ายนะครับตอนนี้ก็ งานก็เดินไปพอสมควรนะครับ โดยที่ช่างกูอยู่นี่ครับ <laughs> ช่างแบงค์สายเดี่ยวนะครับลุยเดี่ยวนะครับ ลูกพี่ไม่อยู่วันนี้ลูกพี่ไปสะพานลาวใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปดูเตรียมงานนะครับ ก็ คันนี้เลือกใช้คาน VX ใช่แบงค์
ใช่ครับผม
ได้ข่าวว่า ชุดปีกนกเนี่ยมีลิขสิทธิ์ไหม ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับตามใจชอบครับ
ก๊อปได้นะ ใครจะเอาไปทำก็ดูๆกันไปเพื่อนๆนะครับมาเราไม่ห่วงกันนะครับ
แบ่งปันกัน
แบ่งปันกันไปนะครับเราต้องช่วยกันพัฒนานะครับวงการออฟโรดเนี่ยนะครับมันจะได้ ออฟโรดบ้านเราจะได้เทียบเท่าต่างชาติเขาได้นะครับ
อย่าไปคิดอะไรมากครับ
อย่าไปคิดอะไรมาก
แบ่งปันกันไปใครมีอะไรดีๆก็แบ่งผมบ้างนะ
ครับผมเพื่อนพ้องพี่น้องกันหมดเลยครับ จะว่าจะเป็นสำนักไหนก็เพื่อนพ้องกันหมดนะครับ ก็งานช่างแบงก์ก็ตัวนี้ยกประมาณกี่นิ้วแบงก์เลย
ถ้าจากรถ standard ก็อยู่ประมาณ7 ถึง 8 นิ้วครับ
ไม่เกินนี้เนาะ
ใช่ครับ
นะครับ ก็มานี่กำลังขึ้นซุ้มโชคเลยแบงก์กูใช่ไหมแบงก์
ใช่ครับผม
นะครับยังดิบๆอยู่นะครับอ๋อซุ้มโชคสวยอ่ะ นะครับช่างแบงค์เขาก็ ทำการขึ้นซุ้มโชคอยู่แล้วก็เปลี่ยนกระปุกด้วยเนาะ
ใช่ใส่กระปุก VX80
ก็งานก็ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับก็ชมกันไปนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าทำไม่ทันแล้วแบงค์ใช่ไหม
ไม่ทันแล้วครับ
รถเข้ามาหลายคันอยู่นะครับ ก็จะมีทำเป็น โหแต่แบงค์ต้องบอกว่าแบงค์มันงานเหล็กมันนี่มันเชื่อมนี่แรงแข็งแรงมากนะ จริงๆนะ เลยแบบ โหตัวนี้ดามคานใหญ่เลยใช่แบงค์
ใช่ครับผม
แล้วปกติมันต้องดามไหม
ดามครับเพราะว่าของเดิมอะ ถ้าบอกไม่ได้รู้จะเห็นคือถ้าคนเคยเห็นรถวีโก้เดิมๆอะมันจะมีคานเหล็กเหลี่ยมธรรมดาอยู่ข้างใต้เนี่ยอันเดียว ครับเราต้องเสริมเพราะไม่งั้นว่าเดี๋ยวมันจะรับน้ำหนักไม่ไหว
อ๋อเพราะว่าตรงนี้มันเป็นข้อต่อของไอ้ตัว
หัวคัสซีใช่ไปต่อ
คัสซี แล้ววีโก้มันจะทำมาสำหรับกันชนด้วยนะมันจะอ่อนหน่อยนะ
ใช่ครับมันอ่อน
โอเค เดี๋ยวดูด้านหลัง คันนี้จะตัดตูดไหมหรือว่าเอาแบบนี้ ไม่ตัดเนาะเอาแบบเรียบๆอย่างเงี้ยก็สวยดีใส่เต็นท์หลังคาเต็มพอดีอ่ะ เนี่ยกบดำก็ยุไปเรื่อยนะยุน้องให้น้องใส่เต็นท์หลังคาแล้ว <laughs> เชื่อกบดำแล้วครับมีแต่เรื่องเสียตังค์
ของมันต้องมี
ของมันต้องมีอ๋อข้างหลังเราใช้แหนบเดิมใช่ไหมแบงค์
แนบเดิมครับแต่อันนี้ขึ้นเซ็ตความสูงเฉยๆเดี๋ยวมันต้องสูงกว่านี้
อ๋อ อ๋อจะต้องสูงกว่านี้เราสูงด้วยวิธีไหนอ่ะ ลองก้อน
ก็คือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตรงเตงครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตรงเตงหลังกับหนุนก้อน แต่อันนี้เราที่เราขึ้นมาก็คือเราจะเซ็ตความสูง ว่าเราต้องหนุนก้อนเท่าไหร่ตรงเตงเท่าไหร่
อ๋อ ครับคือเขาเรียกว่าตั้งจิ๊กไว้ก่อน
ใช่ครับผม
แล้ว ตรงเต็งหลังเอเลี่ยนไหมตัวคันนี้ยังไม่รู้
เอลี่
ต้องการไหมเห็นยังเห็นเอเลี่ยนยัง น่ะใช้เลยนะเท่ดีรับรองขับไปไหนมีแต่คนมอง นะครับก็คันนี้ก็คอนเซปต์ก็จะเอาเหมือนพี่แขกเหมือนคันสี ทองนะครับที่ทำเสร็จไปนะครับ ก็งานก็ แบงค์เขาก็ช่างแบงค์ไอ้เขาก็ เดินพอสมควรนะครับก็เจ้าของก็ได้ข่าวว่ามากับทุกวันไหม
สัปดาห์เว้นสัปดาห์
มาดูมั่งมาดูมั่งนะครับอย่าปล่อยเลยแบงค์บอกแบงค์คิดถึง <laughs> แล้วคันนี้สรุปแล้วยาง35แต่ไม่แน่อนาคต
อาจจะ36
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าวีโก้นะ ถ้าเอาเต็มก็ต้อง36 37นะแบงค์เนาะ
ใช่ครับ
มันจะมองไม่หลอน
ตั้งแต่36ขึ้นไปครับกำลังสวย
จะมองไม่หลอนนี่แม็กมาแล้วนะครับแม็ก เวทเล่-25เนาะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ สวยสวยวีโก้ทรงมันได้อยู่แล้วครับ ก็กบดำก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะงานก็เดินไป ผมใช้คำว่า 70% แล้วกันนะครับ ก็เหลือ อะไรบ้างแบงค์เหลือเก็บสี
เก็บรายละเอียดครับ เหลือพวกซุ้มโช้คโช้คเออะไรเงี้ยครับ เพราะงานหลักๆไอ้พวกกลับคานขึ้นองศาคานอะไรเงี้ยเสร็จหมดแล้ว
อะไรอย่างกันชนเนี่ยกันชนที่ใช้ของเดิมมาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับของเดิม
อ๋อแต่กันชนตัวนี้ก็สวยครับวินเวิร์นก็มีแล้วสบายเลยนี่ประหยัดค่าใช้จ่ายไปแล้ว โอ้ถ้ากันชนตัวนี้นะถ้าใส่อยู่รถยกยังหล่อนะแบงค์นะ ทรงมันได้ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้เนาะเอาไปขำๆป่ะหอมปากหอมคอนะครับก็มาตามงานเพื่อนๆดูจริงๆมันมีหลายคันนะแต่ผมไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับแล้วก็ไอ้หนูแดงช่างหลัดที่ถามมา ว่าอยากจะดูว่ามีอะไรพังมั่งเนี่ยก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาถ่ายให้ดูนะฮะ โอเคสำหรับคลิปสวัสดีครับสวัสดีน้องมากครับโอเคครับสวัสดีครับ